เรามาชมกันล้าง ไอ ดี นะครับ วีโก้ คันนี้นะครับรถวิ่งแสนกว่าโลนะครับแต่อุด EGR ไปตอนประมาณสัก น่าจะ สองหมื่น โลนะครับมาอุด EGR ไปวันนี้ก็วิ่งแสนกว่าก็มารื้อดูนะครับ มาล้างดู ก็รื้อออกมาแล้ว นี่คอยดีนะครับ สะอาดเลย มีแต่คราบน้ำมันที่มาจากระบายไอนะครับ เนี่ย คราบน้ำมันนะครับคราบน้ำมันจากระบายไอ เนี่ยครับ EGR ก็ สกปรกนิดหน่อย คือมันมาจากคราบน้ำมันระบายไอเนี่ยแหละครับ ลิ้น สกปรกนิดหน่อย ไปดูที่รถกัน ก็ นะครับ สะอาดเลยนะครับช่อง ไอ ดี เข้าเครื่องนะครับ ก็อุดตั้งแต่ป้ายแดงอุดตั้งแต่ใหม่ๆเลยนะครับวิ่งน้อยๆแล้วอุดเนี่ยมันจะดีมากๆเลยนะครับ ก็ บ่งบอกเลยว่าคันนี้นะครับอุดตั้งแต่ สองหมื่น โลนี่อุดแผ่นสีไปนะครับ อุดตั้งแต่ สองหมื่น โลตอนนี้วิ่งแสนกว่านะครับก็สะอาดเลย อันนี้ก็ล้างเก็บล้างแค่นิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตอนประกอบเสร็จ เนี่ยครับก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการล้างนะครับ ในช่อง ไอ ดี เนี่ยอย่างเงี้ยเราแซะเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะใช้ตัวนี้ นะครับ เป็นเขาเรียกน้ำยาเชียงกงนะครับตัวนี้ ฉีด ฉีดเสร็จแล้วเราก็เอาแปรงนะครับแปรงถู นะครับถูเลย ฉีดทิ้งไว้ฉีดทิ้งไว้สักประมาณ สองนาทีก็ได้ครับ ใช้แปรงถูถูถูนะครับ หรือจะใช้เป็นน้ำมันเบนซินล้างก็ได้นะครับน้ำมันเบนซินก็ได้ เหนียว แล้วก็ถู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 ไป ประมาณนี้ใช่ไหมถูเสร็จแล้วเราเอาปืนถ้ามีปืนนะครับใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ย มาดูช่องอะไรอีกกัน เหลี่ยมแผบเลยนะครับ นะครับ ส่วน ในส่วนของ EGR เนี่ย EGR เนี่ยนะครับผมก็จะใช้เป็นสเปรย์คลีนเนอร์ตัวนี้ นะครับใช้ตัวนี้พ่นแทนนะ ถ้าเกิดมันหนาจัดเราก็แปรงเอาแปรงลงก่อนนะครับแต่ถ้าบางๆเนี่ยเราก็เอาคลีนเนอร์พ่นเลย ประมาณนี้นะครับ ตรงไหนหนาๆเราก็เอาแปรงมาขัดออก แล้วก็ในส่วนของลิ้นนะครับ ลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยนะครับก็จะใช้เป็นคลีนเนอร์เหมือนกันคลีนเนอร์ฉีดเลย เพราะว่ามันไม่เยอะมากนะครับ เนี่ย แค่นี้เยี่ยมแล้วนะครับเพราะมันไม่เยอะมาก ประมาณนี้ครับผมวิธีการล้างนะครับ เดี๋ยวเอาไปประกอบและไปชมกันอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับ ล้างไอดี เครื่องยนต์เดินนิ่งๆกันเลยนะครับ ดูรอบเครื่อง เรียบร้อยนะครับ ส่งงานได้นะครับ เนียนๆนะครับ ท่านใดนะครับ สนใจจะอุด EGR ล้าง ไอ ดี นะครับ ก็ติดต่อสอบถาม ร้านphutshopมาได้เลยนะครับ